นางเอกดังชีวิตเปลี่ยนหลังแต่งสามีไฮโซ กับบทบาทแม่บ้านดูแลลูก-สามี ชีวิตตอนนี้แฮปปี้ลงตัวสุดๆสำหรับนางเอกดังช่อง3 มิว นิษฐา หลังจากที่แต่งงานกับนักธุรกิจหนุ่ม เซนต์ ธราภุช จนตอนนี้ก็มีพยานรักด้วยกัน1คน นั่นก็คือน้องมาริน ที่นับวันยิ่งน่ารักน่าเอ็นดู แถมยังเป็นขวัญใจพี่ป้าน้าอามากมายอีกด้วยช่วงนี้สาวมิวก็จะเบรกงานในวงการไปเยอะพอสมควร มีบ้างประปราย เพื่อไปทุ่มเททำหน้าที่คุณแม่ และคุณภรรยา แต่ยังคงอัปเดตชีวิตผ่านทางอินสตาแกรมและช่อง YouTube อยู่ตลอดเวลา อย่างล่าสุดสาวมิว พร้อมไฮโซเซน ก็พาลูกสาวตัวน้อยน้องมาริน ไปสูดอากาศธรรมชาติที่สวนป่าเบญจกิติ พร้อมอวดภาพครอบครัวแสนอบอุ่น กับแคปชั่นว่าไปปิกนิกจีบกัน 2-3 คน ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ